เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนชีวิตค่ะ วันนี้จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่าจริง ๆ แล้ว ติดตามผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานานมากเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่กินแล้วขาวจริง
ครับผม ฮะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแรกที่เป็นแบบแท็บเล็ต
อืม
ปกติแล้วผลิตภัณฑ์ที่เขาจะมาทดสอบอะ
ครับ
ทดสอบนะคะที่ได้เรื่องของความขาวคุณผู้ชม
อือฮึ
อันนี้เป็นขาวอมชมพู
จ้ะ
และขอบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ได้มาตรฐานพีคแล้วการันตีด้วยความเป็นไบโอฟาร์ม
ครับผม โอ้โห
แน่นอนพอเป็นไบโอฟาร์มบริษัทผลิตยายักษ์ใหญ่ที่เรากินกันยาแก้ปวดหัวตัวร้อน อะไรก็ตามคุณผู้ชมสินค้าที่จะมาออกรายการเนี้ยตุ๊กตาบอกเลยค่ะว่าตุ๊กตาคัดเลือกด้วยตัวเองเกือบทั้งหมด
ครับผม
เอาตัวเองไปทดสอบ เอาตัวเองไปทดลอง
ฮะ ครับ
ตัวนี้ก็เช่นกันตุ๊กตาเนี่ยก็เอาเป็นทดลอง
ขาพี่ตุ๊ก
คุณผู้ชมจะไม่เคยเห็นการทดลองแบบนี้ที่รายการไหน
จริงเหรอ
เนื่องจากว่าคนที่คิดการทดลองนี้คือฉัน
เออ
เพราะฉันไม่เชื่อ
เออ
ว่าตัวนี้กินแล้วมันขาวจริง
ครับ
แล้วก็เลยบอกกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ ของตัวนี้ว่าถ้าตุ๊กตาทดสอบด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์
อืม
แล้วมันไม่ขาว
ครับ
ไม่ต้องมาขายนะ
เออ
ปรากฏต้องยอมแพ้เขานะแต่ถ้าทดสอบแล้วมาขายแล้ว
ทำไมอ่ะ
คือทดสอบออกมาแล้วมันเห็นผล
ครับ
จะไม่เก็บตังค์เขา
จริงเหรอ
จริง
พูดอะไรออกไปเนี่ยฮะ
ไม่น่าพูดเลย
คิดอะไรบ้างหรือเปล่าเขาได้มาตรฐานขนาดนี้นะฮะ
วันนั้นเนี่ย
จะไปท้าพิสูจน์เขาทำไม
ชกหน้าตัวเองเลย
โธ่คนเรา
เพราะว่ามันไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอ่ะพูดเลย เป็นแท็บเล็ต ปกติเราเห็นเป็นแคปซูลถูกไหม
แล้ว อ่าข้างในก็เป็นผงผง
มาลายซูมมาสิ เออ
เออขาวเชีย
เนี่ย
คนถือนะขาวเชีย
เนี่ยมันเป็นแท็บเล็ตคุณผู้ชมมันไม่ใช่แคปซูลนึกออกปะ
คือเป็นอัดเม็ดอะผงอัดเม็ดเม็ดอะเอออ่านางกัดว่ะ
เนี่ย นะอืมกัดให้ดู แล้วมันเป็นอย่างนี้จริง ๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมหาว่ามันเป็นแคปซูลต้องกัดพิสูจน์
แล้วมันเป็นน้ำลายพี่ตุ๊กเราไปลงไปในน้ำเกิดปฏิกิริยาหรือเปล่า
แล้วมันอร่อย เพราะว่ามันเป็นกลิ่นโยเกิร์ต
อ๋อเหรอจริงป่ะ
จริง
แล้วคนที่กินเข้าไปเยอะๆจะมีกลิ่นโยเกิร์ตป่ะ
ก็เหมือนได้กินโยเกิร์ตแต่บอกว่าตัวนี้มาตรฐานดีกว่ามาจากญี่ปุ่น
มีกลิ่นไหม ตอบก่อนมีกลิ่นแบบโยเกิร์ตไหมคนที่กินเยอะๆชมชิมเลยแล้วกันนะ
เลียเลยต้อนรับน้องเปรี้ยวด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเปรี้ยวจ้าโอ้ชื่อเปรี้ยวอีกต่างหากแปล
ค่ะสวัสดีค่ะ
กับผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้
ว่าน้องเขาโยเกิร์ตจริง
อ่า
ปกติเคยได้ยินแต่กลูตาไทโอนใช่ไหม
ๆใช่
อือฮึ
กินแล้วขาว
ค่ะ
จ้ะ
ปกติเคยได้ยินแต่กินคอลลาเจนแล้วดีใช่ไหม
ครับ ครับผม
ค่ะ
วันนี้จะดีกว่าไหมถ้า
เออ
กลูต้าอยู่กับคอลลาเจน
อ่าฮะ
เออเออเออ
ไม่เคยมีใครเอากลูตาไทโอนมาผสมคอลลาเจน
ครับผม
ตัวนี้กลูต้าคอลลาเจน
อ่า
เออเออเออ
ไบโอฟาร์ม
ค่ะ
เลิศมากจริง
แกอย่าไปยุ่งอะไรกับน้องเขามาก น้องเขากลัว
ๆคือเนียนนุ่มจริงๆ
เริ่มจะสั่นแล้ว
เออเออ
คือจะบอกว่าเนี่ยครับผมจะบอกว่าคือมันเป็นการทดสอบอีกอย่างหนึ่งถ้าคนกินกลูต้าไทโอนมาเป็นอย่างดีหรือ
อ่ะค่ะ อ่าฮะ
เออ
ว่ากินแบบคอลลาเจน
มันจะต้องเด้ง
อะแกดมสิ
มามันจะต้องผิวเด้ง
อ่า
กลิ่นเป็นเนี่ยมันกลิ่น
น้ำลายพี่ตุ๊กเมื่อกี้ผมดมน้องเขา ได้กลิ่นเลยหอมมากจริง
เป็นไงคะโยเกิร์ตใช่ไหมคะ
อ่ะอันนี้แกะเม็ดใหม่ให้ดมแกะเม็ดใหม่ให้ดมว่าอันเนี้ยคุณผู้
แล้วนุ่มด้วย
ค่ะ
ชมมหัศจรรย์มากมันเป็นกลิ่นโยเกิร์ต
ใช่แล้วค่ะพี่ลูกตาแล้วเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนทานยายากเปรี้ยวขอเปิดด้วยโปรโมชั่นก่อนเลย
โห เฮ้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เออ
ละกันเนอะก่อนที่จะไปบอกว่าตัวกลูต้าคอลลาเจนของเราตัวนี้มีดีอะไรโปรโม
ได้ค่ะน้องเปรี้ยวขา อือ
เออ
ชั่นวันนี้เปรี้ยวจัดให้เป็นเซตเลยเป็นเซตสวยใสสไตล์สาวเกาหลีค่ะวันนี้พี่
ครับผม ว้าว
เออ
ตุ๊กตาให้ไปเลยสามกล่องแค่ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง
สามกล่องสองพันเจ็ดปกติ
โอ้ย
ใช่แล้วค่ะ
กล่องหนึ่งมันก็
เท่าไหร่แล้วล่ะ
แพงแล้วนะ
แพงมากค่ะจะบอกเลย
กล่องหนึ่งมันเกือบสองพันแล้วนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยลดไปเยอะมากเลยนะ
แล้วอันนี้เป็นของแท้จริงๆของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะเปี้ยจะบอกว่าตามท้องตลาดบางทีอาจจะมีของปลอมเราไม่รู้ไงคะ
ครับผม
เออ
แต่อันนี้คุณจะได้ของแท้ในราคาที่ถูกแล้วที่สำคัญได้ไปถึงสามกล่องเป็นเซ็ตสวยใสสไตล์สาวเกาหลีเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
สามกล่องเยอะมากนะ สามกล่องไม่ถึงสามพันอีกต่างหากมัน
ใช่เ
ใช่แล้ว
เลิศ
ดี๋ยววาง
ค่ะ
ตรงนี้แหละ
ให้ดูก่อนว่ามันเป็นแท็บเล็ตอืม
เพราะฉะนั้นนะคะรีบโทรเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า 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 ค่ะเราให้แค่สามสิบสายแรกเท่านั้นเองนะคะ
อืม
อ่ารีบโทรเข้ามาเลย
ให้ราคาอยู่ที่
สองพันเจ็ดร้อยบาทใช่ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยบาท
ศูนย์ สองหกเก้า
สามกล่อง
สามกล่องใช่แล้วค่ะ
ศูนย์สองหกเก้าเจ็ดห้าเก้าเก้าเก้านะฮะเออ
หกเก้าเจ็ดห้าเก้าเก้าเก้าใช่ศูนย์ สองหก เก้า เจ็ด ห้า เก้า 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 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
เออ
เอาละค่ะพี่จะบอกคุณผู้ชมแล้วว่าคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะ ถูกจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าจะ
ใช่
เออ
บอกเลยไม่ใช่ค่ะ
เธอไม่ได้ใช้จริงใช่ไหมแต่โอ้
เอ
ใช่สิเป็นไง
นุ่มขนาดนี้โอ้
อ
อีกแล้วพิชอบพิสูจน์นะคนคนนี้เนี่ย
บอกก่อนเออให้เปรี้ยวเล่าให้ฟังก่อนว่ามันยังไง
มันต้องสัมผัสถึงจะรู้
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนพี่จอมยุ่งเชื่อไหมว่าเปรี้ยวเคยดำ
พี่เชื่อหนูจริง
อ่าไม่ต้องกัน
หนูพูดอะไรพี่ก็เชื่อจ้ะ
เออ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 
เอาแค่คำพูดก็ได้
ดำจริงเหรอดำจริงๆเห
เออเออ
ดำจริงๆค่ะวันนี้เปรี้ยวมีภาพมาให้ดูเปรี้ยวเคยดำใช่จริงๆ
รอ ใช่เหรอเปรี้ยวไม่ใช่ไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวเป็นคนใต้
คือเปรี้ยวเป็นคนใต้เป็นเด็กใต้ค่ะชาวใต้
จริงเหรอ เฮ้ยอย่ามาโกหกเฮ้ยจริงเหรอ
เด็กใต้จริงๆเด็ก
เฮ้ยสำเนียงใช่ว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
สุราษฎร์ค่ะเด็ก
ว่าไปเรื่อย
เออ
สุราษฎร์ค่ะนี่
จริงเหรอหนูดำเหรอลูก
น่าเกลียดไหมคะถ้าพี่จอมยุ่งเจอเปรี้ยวตอนนี้จะกล้าสัมผัสไหม
ตายตาย พี่ก็คงเดินหนีฮะลูก
พี่ก็คงคิดว่าเป็นรากไม้
ตายตายทำไมโอ้โหดำอะไรขนาดนั้น
ใช่ไหมคะพี่ลูกตาเปรี้ยวจะบอกเลยว่าตอนนั้นเปรี้ยวขึ้นมาอยู่กรุงเทพด้วยด้วยสภาพอย่างเงี้ย
อืม
จริงเหรอ
ผู้ชายเมินเลยนะไม่มีคำว่ามากันแน่กันแหน่เหมือนที่พี่จอมยุ่งทำอย่างนี้นะ
พี่มองไม่เห็นด้วยแหละ
ไม่มีอยากจะมาลูบอ่ะเออ
ใช่ไม่มีค่ะผู้ชายเมินเลย
พี่ไม่มีสัมผัสหรอกพี่จะกลัวมากจริงพี่จะแตะแล้วแบบโอ๊ยมึงจะสากนิ้วหรือเปล่า
กลัวกลัวสีผิวลอกใส่ใช่ไหมคะแล้วหลัง
เออจะติดนิ้วฉัน
เออ
จากที่เปรี้ยวได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปค่ะพี่ตุ๊กตามาดูเลยว่าผลของความเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไง
ไหม จ้ะ
ผลมันก็เห็นอยู่อยู่ตรงนี้
ก็นี่ไงนั่ง
ใช่แล
เลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้ขาวจั๊วะขนาดนี้นึกว่าสาว
้วเป็นไง ออร่า
เออ
เหนือบ้านเดียวกันโอ้ยตายตายตาย
ไหม อ๋อพี่เป็นคนเหนือใช่ไหมคะนี่คนใต้
คนเชียงใหม่เจ้า
ไม่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมค่ะเปรียบเทียบชัดๆเลยพี่จอมยุ่งคนเหนือเปรี้ยวคนใต้
อ่ะมาดู
ดูผิวค่ะ
อ่ะดูผิวกันอ่ะ
ดูสีผิวจะจับที่แขนฉันนะจ๊ะ
เปรียบเลยอ่า
จับเลยจับ
เออสองแขน
เป็นไงคะ
เลย
ดูสิครับ
นี่ค่ะ
เออ
นี่คือผลของการแตกต่างค่ะคุณผู้ชมซึ่งได้จากผลิตภัณฑ์กลูต้าคอลลาเจนตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นแล้ววันนี้นะคะก่อนที่
ครับผม อะไรก็ไม่รู้เนาะ คนเรา
อืม
เปรี้ยวจะไปบอกคุณผู้ชมว่าเอ๊ะเขาทำงานยังไงทำไมถึงสามารถเปลี่ยนจากผู้หญิงผิวคล้ำๆอย่างเปรี้ยวนะ
จ้ะ
เออ
อืม
ให้กลับมามีผิวที่ขาวได้เปรี้ยวมีการทดลองมาให้ดู
ครับ อ่ะอยากดู
อ่ะทดลองให้ดูเลยเพราะว่าตอนที่ทดลองให้เจ้าของผลิตภัณฑ์
โชว์เลยลูกโชว์
อ่าอย่างที่
ดูเนี่ย ถึง
โชว์เลยค่ะ
พี่ลูกตาบอกไงว่า
ถึงกับช็อกกันเลยทีเดียว
คือพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเลยไม่สามารถเก็บตังค์เขาได้เลยเห็นไหม
ไม่น่าเลย เก็บไม่ได้แล้วเจเล้งรวบ
ขอบคุณมากเลย
เขาเราพูดเหมือนกับว่าเออ
แล้ว
นะ
รายการตัวเองเงินเยอะเหลือเกินนะเออก็กล้า
เออ ถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวนะคะ
ไปท้าเขาเนี่ยฮะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะคะเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้นี่
ครับผม อ่า
อ่ะอันนี้นะคะเปรียบเสมือน
กล้องซูมมา
ดูเลยดูเลย
แก้วน้ำอันนี้เปรียบเสมือนร่างกายของคุณนะคะแล้วเปรี้ยวขออนุญาตเทเบทาดีนลงไป
ครับ โอ
เปรียบเส้มือนว่าคุณไปโดนหม ลภาวะไม่ว่าจะเป็น
เมลานินสีผิวกลายเป็นสีดำใช่ไหมอ่า
อ่าไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือ
เฮ้ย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 ขนาดเลยเหรอเฮ้ย
รังสียูวี เอ ยู วี บี นะคะอ่า
เฮ้ยโอ้โห
เออ
นี่ดำจริงๆโอ้โห
อ่าแล้วเปี้ยจะบอกว่า เปี้ยจะบอกว่า
เอ อ
อ่ะคนก่อนคุณเออ
มันดำมากมันดำมาก
หรือบางคนที่ผิวคล้ำจาก
ดำจริง
ค่ะ
กรรมพันธุ์อ่าแล้วหลังจากที่คุณทานนะคะ
ๆครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไป
เออ
กล้าท้าพิสูจน์จ้ะเออ
นะคะเดี๋ยวรอดู
กล้าท้าพิสูจน์ให้เห็นกันเลยทีเดียว
คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่า เดี๋ยวเราจะทิ้งให้นิดนึง เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น
มันเป็นเม็ดไงเป็นแท็บเล็ต
มันเป็นเม็ดเมื่อกี้เราเราเราบีที่ตุ๊กตากัดเนี่ย
ใช่
ครับ
ที่ตุ๊กตากัดเนี่ย
เพื่อการดูดซึม
อ่า ที่ตุ๊กตากัดเป็นเม็ดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะคะ ที่ตุ๊กตากัดเนี่ย เมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง
อ่
อ่า
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวระหว่างนี้ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันให้ให้น้องบอก
ได้
ให้
สรรพคุณ
เลยค่ะ
น้องบอกเลยเออสรรพคุณ
ต่างๆของเขาเป็นยังไง
จริงๆแล้วนะคะสรรพคุณเนี่ยก็จะบอกเลยว่าทำไมมันถึงสามารถทำให้สีผิวของคุณเนี่ยเปลี่ยนได้
ต่างๆ
ครับ
เพราะว่าสารสกัดที่มีอยู่ข้างในเนี่ยเป็นสารสกัดที่เป็นแอลกลูตาไทโอนแท้
เออ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมคะเปรี้ยวขอ
เออ
จ้ะ
อนุญาตให้ดูข้างกล่องเลย
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เปรี้ยวทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทั้งหมดมาเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่กล้าระบุข้างกล่องด้วยตัวหนังสือตัวเริ่มเทิมว่า
ครับผมว่า
เออ
เป็นกลูต้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศญี่ปุ่นแล้วของเรานะคะกลูต้าของเราเนี่ยไม่ได้เป็นกลูต้าที่แบบไก่กาอะไรเร่ซึ่ง
โอ้โห ครับผม
ได้มาจากที่ไหนก็ไม่รู้แต่ของ
อ่าฮะ
เออ
เรานะคะสกัดมาจากยีสต์โดยเฉพาะ
ใช
ว้าว่
เลย ซึ่งบริษัทโคจิ้นเนี่ย
ครับ
เขาได้เพาะบ่มมาโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการที่ไปช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำของคุณเนี่ยให้ค่อยๆลดหายไปแล้วที่สำคัญนะคะมันยังไปช่วยในเรื่องของการที่ยับยั้งเม็ดสีเมลานิน
อืม
ครับ
ซึ่งเกิดจากการที่คุณไปโดนพวกรังสี
ค่ะ
ยู เอ ยู วี ทำร้ายมาเนี่ย
อ่าฮะ
อ่าแน่นอนผลที่ตามมาคุณจะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดเลย
ครับผม
แล้วเรายังมีกลูตามีนกลูตามีนคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยเปี้ยขอเปรียบเทียบให้เห็นให้ชัดๆเลยแอลกลูตาไทโอนเปรียบเสมือนผงซักฟอก
อ่า จ้ะ ครับผมน้องเปรี้ยว จ้ะ
ค่ะ
อ่าส่วนแอลกลูตามีนเปรียบเสมือนกับไฮเตอร์
อ่า โอ
ใช
เมื่อส่องตัว้นี้เจอกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนผลที่ตามมาคือมันจะไปช่วยผลักเร่งความขาวของคุณให้
เออ ค่ะ
ครับ
ทวีคูณขึ้นไปอีก
เอาง่ายๆว่า
ถูกต้อง
เรียก
เสื้อเสื้อสีดำอ่ะเจอสองตัวที่เข้าไปยังไงก็ขาวอ่ะ
ใช่แล้ว
เออ
เออ
อ่ะมาดูกันมาดูกันมาดูกัน
ใช่แล้วค่ะ
ฮะ
คุณผู้ชม
อ่า
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ใสเชียร์ละจ้ะเออ
ทิ้งไว้แป๊บเดียวเองคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเห็นใช่ไหมคะว่ามันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กตาเอาผมจะเอานี่ออกก่อน
อ่าค่ะ
อ่า
อ่า นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ามันเป็นเนี่ยเราใส่ลงไปเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ครับเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
มันขาวเลยเดี๋ยวหลายคนบอกว่าหลอกลวง
อ่ะ
อ่ะใส่ไปอีก
ดูนะ
ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เห็นไหม
อ่ะ
อาเทหมดเลยอ่ะ
อ่ะ
แล้วเปี้ยวขออนุญาตเท
ใสจ้ะเออ
ใสค่ะยังไงก็ใสค่ะคุณผู้ชม
อ่า
อ่า
เม็ดเดียวเอาอยู่
เป็นไงคะ
เม็ดเดียวเอาอยู่เลย
นะครับ
อ่าไม่ต้องแล้วเม็ดที่สองไม่ต้องแล้วเนาะเม็ดเดียวก็อยู่แล้วโอเค
นี่ขนาด เออ เม็ดเดียวเอาอยู่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ามันขาวใสจริงๆ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแท็บเล็ต แตกตัวได้ทันทีในน้ำถูกปะคะ
ครับ
ใช
แล้วมันใส่แล้วยิ่งทิ้งไว้คุณผู้ชมดูเลย ยิ่งทิ้งไว้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ยิ่งขาวอม
มันก็จะยิ่งใส
มันยิ่งขาว
ชมพูไป
ขึ้น
อมชมพูขึ้น
เรื่อยๆอ่
ใช่
เรื่อยๆ
า
ค่ะซึ่งก็จะบอก
ไม่ต้องห่วง
ก็จะบอกเลยค่ะพี่ตุ๊กตาจริงๆแล้วเนี่ยแบบแท็บเล็ตมันดีกว่าแบบแคปซูลอย่างที่
จ้ะ
แคปซูลมันย่อยลำบาก
พี่ตุ๊กตาพูดคือ ย่อยลำบากเลยที่สำคัญคือเราไม่รู้เลยว่าทานเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยมันจะไปตกค้างหรือเปล่า
อ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นระยะระยะยาวเนี่ยมันก็จะอันตรายแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ืม ครับผม
ค่ะ
อ่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ตะกี้เป้บอกสารสกัดขั้นเทพไปสองตัวแล้ว
ค่ะ
จ้ะมีอะไรอีกจ๊ะ
เออ
แต่เป้จะบอกว่าผลิตภัณฑ์กลูต้าคอลลาเจนของเราเนี่ยแตกต่างจากผลิตภัณฑ์กลูต้าทั่วไปตรงที่เรามีคอลลาเจนด้วย
โอ
ผสมคอลลาเจ้นด้วย
ซึ่งคอลลาเจนที่เราใส่เข้าไปเป็นคอลลาเจนชนิดพิเศษค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีชื่อว่าไฮโดรไลซ์คอลลาเจน
ไฮโดรไลซ์คอล
เออ
อยากรู้ไหมมันคืออะไรจริงๆมันคือคอลลาเจนพิเศษนั่นเอง
ลาเจน อะไรอ่ะ ครับ
ค่ะ
ที่จะไปช่วยเสริมในเรื่องของคอลลาเจนที่อยู่ใต้ชั้นผิวของคุณเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงขึ้น
อืม
อือหือ
และไบโอฟาร์มเขาได้นำไปผ่านกรรมวิธีที่เรียกได้ว่าทันสมัย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะไปเปลี่ยนคอลลาเจนตัวนี้ให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็กแน่นอนร่างกายของคุณก็จะดูดซึมได้ง่ายรวดเร็วและทันที
ใช
ผลที่ตามมาคือคุณจะมีเซลล์ผิวที่เด้งและก็ยืดหยุ่นอุ้มน้ำเพราะ
่ อืม ค่ะ
ว้าว
ฉะนั้นเนี่ยคุณหมดปัญหาในเรื่องของการที่บางคนบอกว่าอุ๊ยฉันฉันฉันจะขาวแบบผีหรือเปล่าแบบ
จะขาวแบบผี
ขาวซีดอ่ะ
ซีดๆอ่า
จีนไหมจะซีด
เออ
ใช่ไม่ค่ะคุณผู้ชมเพราะคุณจะขาวแบบมีออร่าขาวแบบดูผิวเด้ง
ไหม อืม
เด้งจริงๆชุ่มน้ำมากจริงๆน่าดูมากเลยอ่ะ
อ่าค่ะเชื่อแล้วใช่ไหมคะ
คือมันเป็นนวัตกรรม
แล้ว
โอ้
ใหม่อ่ะที่บอกได้เลย่ว่ามันคือการรวมของกลูตาไทโอน
ใช ค่ะ
ครับ
ใช
ที่แบบว่าปลอด่ภัย
ผม
ใช
มาก เพราะว่ากลูต้าตัวนี้นะคะ
่
ต้องบอกว่าเป็นกลูตาไทโอนแบบพิเศษคุณผู้ชมเพราะว่ามันมาจากโรงงานโคจินนะคะของญี่ปุ่น
อ่าฮะ อือฮึใช่แล้วค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยโคจินคือกลูต้าต้องยกให้เขาเลยแล้วมี่มาตรฐานพีคด้วย
ใช
ตัวนี้ไม่ธรรมดาเป็นตัวเดียวที่แบบว่าเขาบอกเลยว่า
ค่ะ
นี่คุณผู้ชม ร้อยเปอร์เซ็นต์กลูตาไทโอนจากประเทศญี่ปุ่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช
นะ
่
นอกจากนี้ยังไม่พอคุณผู้ชมดูด้านหลัง คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม
ฮะ
มันคือ
วิตามินค่ะ
วิตามิน
โอ้โ
ใช่แล้ว
มีวิตามินรวมถึงสิบสามชนิด
ห
ใช่ค่ะ
เยอะมาก
เฉพาะวิตามินรวมนะ
อ่าฮะ
ไม่เกี่ยวกับวิตามินซีไม่เกี่ยวกับแอลกลูตามีนสารตั้ง่ต้นความขาวไม่เกี่ยวกับคอลลาเจนไม่เกี่ยวกับวัตถุดิบจากญี่ปุ่นไม่เกี่ยวจากแอลกลูตาไทโอน
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ อือฮึ อ่าฮะ ค่ะ ซึ่งจ้าจะให้มานั่งอธิบายในรายการเวลาไม่พอแน่ๆ
อ่า เยอะ
ครับ
เพราะเขาใส่ไปเต็มเต็มแม็กจริง
เอาเป็นว่า
คุณสั่งไปเนี่ยคุณไปเปิดหาดูเอง
ถูก
ๆใช่แล้วแต่ว่าเปี้ยจะบอกคร่าวๆนิดนึงในเรื่องของ
ข้อมูลมี
ค่ะ
สรรพคุณของวิตามินซีและวิตามินรวมพวกนี้เนี่ยมันจะไปช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่บอกว่าตัวเองผิวคล้ำเสีย
อืม
อือฮึ
ค่ะ
อืม
สะสมบางคนกลับมาจากเล่นสงกรานต์บางคนยังคล้ำไม่หาย
เออแพ้แดดนั่น
เออ
หรือบางอาใช่ค่ะบางคนต้องออกไปทำงานทุกวันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วในเรื่องของ
นี่ผิวไหม้ไง ครับ
ค่ะ
มลภาวะแสงแดดเนี่ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินพวกนี้จะไปช่วยในเรื่องของการเร่งการผลัดเซลล์ผิวของคุณที่
อืม ใช่
ครับ
คล้ำเสียสะสมเนี่ยให้ออกไปเผยผิวใหม่ที่ขาวกระจ่างใสอมชมพูค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าผิวเนี่ยมันได้อยู่แล้ว
ใช
ครับ
แต่ถามอย่างนี้ถามจอมยุ่งถามคุณผู้ชมอย่างนี้
่ ค่ะ
ฮะ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กินวิตามินอยู่
อืม
ค่ะ
วิตามินสมมติว่าคนบางคนกินวิตามินรวม
อ่า
ครับ
แต่วิตามินรวมไม่ได้ช่วยให้คุณขาวใส
ค่ะ
อืมอืม
แต่วิตามินรวมมีประโยชน์
ครับ
แต่ตัวเนี้ย มีวิตามินรวม ถามว่าคุณต้องไปกินวิตามินซีต่างหากอีกหนึ่งพัน
ค่ะ
มิลลิกรัม เพื่อจะรักษาแบบว่าในเรื่องของผิวใส
อืม
อ่า
ภูมิแพ้ แล้วใครไม่อยากเป็นไข้
อืม
ค่ะ
ตัวเนี้ยวิตามินซีมีเต็มๆ
อือฮึ
โอ้
นะคะ แล้วก็คุณสมบัติเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิกรัม
ว้าว
ใช่แล้ว
แถมวิตามินรวมถามหน่อย ร่างกายคนเราต้องการวิตามิน A ไหม
ต้องการดิ
อ่า
มีต้องการวิตามิน D ไหม
ต้องการดิ
ต้องการต้องการวิตามิน K ไหม
ค่ะ
ต้องการเลือดจะได้แข็งเร็ว
ต้องการแบบว่าวิตามิน E ไหม
ใช่
ๆต้องการ
วิตามิน D ไหม
ค่ะ
ดูดซึมดี
ไพรดอกซีนไหม
เอาหมดอ่ะ
วิตามิน บี สิบสองไหม
คือต้องกินอ่ะยังไงก็ต้อง
มีโอ้เยอะ
ครบ
กินน่ะ
มากอ่ะ
ค่ะครบ
ร่างกายมันต้องการอ่ะ
จบในกล่องเดียว
อ่าครบ ใช่ค่ะ
มีครบเลย
โอ้
ใช่ แล้วตั้งแต่เปรี้ยวทานอาหารเสริมมา เปรี้ยวเพิ่งเจอ Biopharm Collagen กลูต้าคอลลาเจนตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น
ครับ
เออ
นะ ที่รวบรวมเอาสารสกัดที่เรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆ
น่ากินอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วอย่างที่พี่ลูกตาพูดเปรี้ยวขอย้ำเลยสำหรับคนที่บอกว่าทานยายากเนี่ย
มันน่ากินมาก
อืม
เปรี้ยวจะบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันหอมมากๆ หอมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
เหมือนกินลูกอมอะคุณผู้ชมแบบ
ใช่ ใช่แล้ว
กลิ่นมัน
มันเป็น
ค่ะแค่
หอมมาก
กลิ่นแบบ
คุณได้กลิ่นคุณก็อยากทานแล้วแล้ววิธีการทานง่าย
ขนาด
ๆเลย
ฮะ
เออ
แค่วันละสองเม็ดก่อนอาหารเช้าเย็นเท่านั้นเองหนึ่งอาทิตย์ผ่าน
อืม
อืม
ไปอ่ะคุณจะรู้สึกได้เลย ว่าร่างกายของคุณผิวพรรณของคุณเนี่ยเปลี่ยนไป
อืม
ครับ
อย่างที่เปรี้ยวทำได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในวัน
เออ
เปลี่ยนไปเลยดูสิ
นี้ค่ะ
เปลี่ยนจริงๆ
ใช่
เออ
แล้วขอบอกว่าใครที่กินยายากอย่างที่เปรี้ยวบอกตัวนี้ขนาดกัดในปากคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แตกในปากยังไม่ขมเลย
อ่า
จริงเหรอแตกในปากก็อร่อยเหรอ
จริง เมื่อกี้กัดแล้วจำยุ่งลองกัดดู
ค่ะ
จริงป่ะ
มันเป็นมันเป็นกลิ่นแบบ
แต่แต่นี่ขี้มือพี่ตุ๊กไปเยอะนะเนี่ย
<laughs> จะเค็มๆหน่อยใช่ไหม
แกลองกัดดูแกลองกัดดูข้างในดูแสดงว่าฟันไม่แข็งนะคือมัน
<laughs> เป็น
อ่า
ไม่ขมนะ
ไงบ้างคะ
เกลือเลยป่ะ
กลืนได้กลืนได้อ่ะกินน้ำก่อน
มีน้ำป่ะ เดี๋ยวอันนั้นมันทดลองไปแล้วบ้าเปล่า
แล้ว
กินได้จำยุ่งลองกินมันคือมันเป็นโยเกิร์ต
แล้ววันนี้นะคะ
อ๋ออ๋อมี
เลย
การทดลองก็พามาให้คุณผู้ชมดูแล้วสรรพคุณทุกอย่างเปรี้ยวอธิบายแล้ว
เออ
แล้วตัวเปรี้ยวเองก็มาให้คุณ
อ่ะ
เออ
ผู้ชมเห็น
อ่า
เออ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 
ด้วยตาแล้ว เปรี้ยวยังมีภาพของผู้ที่ใช้มาให้ดูกันอีกค่ะวันนี้
อ่าอ่า
เออขอกินบ้างได้ไหมอ่ะผู้ที่
อืม
อ่ะ
ใช้เป็นยังไงคะ
ดูเลยฮะอร่อยฮะ
ค่ะ
เออผู้ที่ใช้เป็นยังไง
<laughs> นี่ค่ะเป้จะบอกว่าพี่คนแรกเนี่ยเขาเป็นคนใต้เหมือนกันนะ
นี่
เป็นไงคะ
อ๋อ
before after เห็นไหม เห็นผลแตกต่างจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อืม
ของเราทุกอย่างยืนยันได้หมดค่ะ
อือหือ
นี่เป็นไงคะ before after
ใสเลย
กล้านกล้าน
ใสใช่
ต้องบอก
กล้าน
ค่ะ
อย่างนี้
เนี่ยเนียนได้เลย
แล้วใสแต่ละคนพี่พี่จอมยุงพี่ตาสังเกตเขาจะใสแบบมีสุขภาพ
เขาเนียนไงสุขภาพ
ใช
เขาใส
ดีอะ
่
อมชมพูดูเด็ก
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยอ่ะอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้
นะคะ
อ่าค่ะค่ะ
เลยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยโอ
ต้องบอกอย่างนี้นะ
้
ค่ะ
เออใสเลยนะ
ใสเลยเห็นไหม
ฮะ
เออ
สวยเนาะคนเนี้ย
เออนะคะ
คือเปลี่ยนไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนจริงๆคนคนสุดท้าย
จากกลั้นกล้านคล้ำคล้ำเหมือนดินแตกๆอ่ะ
คนสุดท้ายก็เป็น เอ็ม ซี Pretty เหมือน
โอ
เขาบอกว่ามันเป็นอาหารผิ
กัน
้
วที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับ
ใช่พี่
ครับ
ไบโอฟาร์มกลูต้าคอลลาเจนเหลือเก้าสายแล้วนะ
ตาพี่ตา พี่ตาสังเกตไหม จริงเหรอ
จ้า
เหลือเก้าสายย้ำโปรโมชั่นก่อนเพราะว่าวันนี้
จะหมดแล้วนะ
เลิศ
สาม
เออ
สามกล่องนะคะในราคาเพียงแค่
ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อย บาทตกกล่องเท่าไหร่
ใช่
ตกกล่อง
เก้าร้อยไง
เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
เออสามกล่องตกเก้าร้อย
เก้าร้อยบาทแล้วสามกล่องนี้ตัดมาชิงมอเตอร์ไซค์ได้หนึ่งคัน
โอ้คุ้มนะ
คุณเสียแค่เนี้ย
สามสิบนะ
คุณเสียเนี่ยสามสิบสิทธิ์ละเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทได้มอไซค์คันหนึ่งอะ
เออ
ค่ะ
ใช่ย้ำเบอร์นะคะศูนย์
มีที่ไหนเนี่ย
สอง หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า เก้า
ครับ
ศูนย์ สอง หกเก้าเจ็ดห้า
หกเก้าเจ็ด
เก้า เก้าเก้า
ด่วนด่วน
สามกล่องในราคา สองพันเจ็ดร้อย
เออ
บาทเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วัน
ถูก
คุ้ม
นี้เปรี้ยว
มาก
คุ้มยิ่งกว่า
มาให้เป็นเซตไปเลย
ครับผม
สามกล่องนี้จะเห็นเลยว่าผิวนี่จะปรับสว่างใสขึ้นขาวขึ้น
ใช่ค่ะใช่แล้วแล้วคืออันนี้บางคนเปรี้ยวเจอผลิตภัณฑ์เยอะเลยที่บอกว่าอ๋อเป็นที่ฮิตในกลุ่ม เอ็ม ซี Pretty
อืม
เออ
แต่วันนี้เปรี้ยวมาตัวเป็นๆเลยค่ะคุณผู้ชมเปรี้ยวเป็น เอ็ม ซี Pretty อยู่ในวงการนี้มาสักพักหนึ่งแล้ววันนี้เปรี้ยว
ครับ
อืม
มายืนยันด้วยตัวเองเลยตัวเป็นๆเลยว่าฮิตจริงๆค่ะในกลุ่ม
จ้า
เอ็ม ซี Pretty นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เออ ค่ะ
แล้วยังฮิตในกลุ่มดาราศิลปินเกาหลีอีกด้วย เพราะฉะนั้น
นี่
ว้าว
ถ้าคุณอยากขาวอยากสวยสไตล์สาวเกาหลีวันนี้ไม่ยากค่ะคุณผู้ชมรีบโทรเข้ามาเลยค่ะ ที่
นะ
เลิศมาก
เบอร์ ศูนย์สอง หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า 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 ค่ะ วันนี้ย้ำให้
ใช่แล้วต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่ารับประทานมากคุณผู้ชมนี่ดูดิกล้องซูมมานะคะ
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้น้ำ
ขาวอมชมพูใช่
น้ำเป็นแบบว่าขาวอมชมพูเลยนะ
ใช
ฮะ
ใช่ไห่ มบางคนเขาอาจจะไม่กล้าใส่แบบเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปอีก
ใส่ซะหมดเลยดูสิโอ้โห
ใส่เกลี้ยงเลยนะ ดูสิเมื่อกี้เห็นไหมมันก็ยังขาวอมชมพู ไม่มีอะไรทำร้ายเขาได้จริงๆนะ Gluta Collagen นะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า เก้าย้ำ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้าเก้า
ของเขาดีจริงฮะ
ซื้อแล้วอย่าลืมตัดส่งกลับมาชิงมอเตอร์ไซค์กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณน้องเปรี้ยวมากๆขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เปรี้ยวจ้า
ะ